บทที่ 66 บรรณศาลา ท่านพระครูเล่าเรื่องที่สี่ก่อนแล้วจึงย้อนกลับมาเล่าเรื่องที่สาม หลวงพ่อแพรฟังไม่รู้เรื่อง ประกอบกับเหนื่อยจากการเดินทาง จึงถือโอกาสนั่งจำวัดมาในรถ สมภารวัดป่ามะม่วงจึงไม่ต้องพากย์ไทย ให้ท่านฟัง นายรัตนะรู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องที่ท่านพระครูเล่า ขณะที่ท่านศรัทธาติสสะฟังอย่างสงบตามวิสัยของสมณะ พระในถ้ำบอกว่าบัดนี้บรรณศาลาและต้นมักกะลีผลก็ยังอยู่ และจะหายไปเมื่อพุทธศาสนาของพระสมณโคดมอายุครบ 5,000 ปี ปัจจุบันศาลากับต้นมักกะลีผล อายุกว่า 30,000 ปีแล้ว ไม่น่าเป็นไปได้นะครับ หลวงพ่อ สมภารวัดป่ามะม่วงลงความเห็นเมื่อเล่าจบ แต่ก็เป็นไปแล้ว แสดงว่าโลกนี้ยังมีสิ่งลึกลับซับซ้อนอีกมากมาย ที่ปัญญาของมนุษย์ยังเข้าไปไม่ถึง อย่างเรื่องบรรณศาลา ที่ยังอยู่ได้เพราะเป็นสิ่งที่พระอินทร์เนรมิตขึ้นมา ไม่เช่นนั้นก็คงผุพังไปนานแล้ว แต่ถึงจะเป็นของเนรมิตขึ้นมาก็ยังต้องมีวันเสื่อมสูญไป มิได้คงอยู่ชั่วฟ้าดินสลาย ท่านศรัทธาติสสะกล่าวถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารธรรมทั้งหลาย ทำไมบรรณศาลากับมักกะลีผล อายุกว่า 30,000 ปีละครับ ในเมื่อศาสนาของพระสมณโคดมเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2595 ปีเท่านั้น คือผมเอา 2,500 ปี บวกกับ 80 เพราะพุทธศักราชเริ่มนับ เมื่อพระพุทธองค์ดับขันธปรินิพพาน นายรัตนรู้สึกกังขา ท่านศรัทธาติสสะจึงอธิบายว่า เพราะเมื่อพระเวสสันดรจุติจากโลกมนุษย์ แล้วพระองค์ไม่ได้อุบัติเป็นมนุษย์ในทันที แต่ไปอุบัติยังสวรรค์ชั้นดุสิต มีนามว่า สันดุสิตเทพบุตร จากนั้นจึงจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตมาอุบัติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เนื่องจากวันเวลาในโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ไม่เท่ากัน 1 วัน 1 คืนของสวรรค์ชั้นดุสิตเท่ากับ 400 ปีของมนุษย์ เพราะฉะนั้น 30,000 ปีของโลกมนุษย์เท่ากับกี่วันของสวรรค์ชั้นดุสิต โยมลองคำนวณดูสิ นายรัตนะคิดในใจอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงตอบว่า 75 วันครับ ถูกแล้ว ถ้าคิดเป็นเดือน ก็2 เดือนครึ่ง เห็นไหมว่า 30,000 ปีของโลกมนุษย์ เมื่อเทียบกับเวลาของสวรรค์ชั้นดุสิต ก็ได้แค่2 เดือนครึ่งเท่านั้น หลวงพ่อครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่พระในถ้ำท่านเล่า เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยฟังจากโยมยายมาก่อน ยิ่งไปกว่านั้น ยังไม่มีในคัมภีร์อีกด้วย ผมไม่ทราบว่าหลวงพ่อเคยได้ยินมาบ้างหรือไม่ ท่านพระครูถามขึ้น เรื่องอะไร เรื่องพระกัสสปะ พระพุทธเจ้าพระองค์ที่3แห่งภัทรกัป หากนับจากพระพุทธเจ้า25พระองค์ จะอยู่ลำดับที่24แต่ถ้านับจากพระพุทธเจ้า28พระองค์ จะอยู่ในลำดับที่27ท่านเล่าว่าอย่างไร ท่านบอกว่าขณะนี้ พระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ยังอยู่ในป่าหิมพานต์ ไม่เน่าเปื่อย เพราะพื้นที่แห่งนั้นปกคลุมด้วยหิมะ เมื่อครบ 5,000 ปี จะสิ้นอายุศาสนาของพระสมณโคดมแล้ว พระเมตยะหรือพระศรีอานจะจุติจากสวรรค์ ชั้นดุสิตมาอุบัติยังโลกมนุษย์ และตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่5แห่งภัทรกัป พระองค์จะถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระกัสสปะพุทธเจ้าด้วยพระเนตรที่3ซึ่งอยู่กลางพระนลาฏ ปกติพระเนตรดวงนี้จะหลับอยู่ เรื่องนี้ผมไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน หลวงพ่อล่ะครับเคยได้ยินบ้างไหม ภิกษุผู้อ่อนวัยกว่าถาม ผมเคยได้ยินเรื่องพระศรีอาน ในคัมภีร์ฝ่ายเถรวาท ก็มีเรื่องราวของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ ว่าจะมาตรัสรู้ในอนาคตการ เมื่อสิ้นอายุศาสนาของพระสมณโคดม แต่ไม่ได้กล่าวถึงพระเนตรที่สาม พระศรีอานหรือพระเมตยะพระพุทธเจ้านี้ ฝ่ายมหายานเขานับถือมาก ผมเคยเห็นพระพุทธรูปของพระองค์ ที่คนทิเบตสร้างขึ้นมาบูชา ที่กลางพระนลาฏมีพระเนตรที่สามหลับอยู่อย่างที่ท่านว่ามานี่แหละ ฟังดูแล้วก็น่าจะเป็นไปได้นะ ไม่เช่นนั้นคนทิเบตเขาคงไม่สร้างพระพุทธรูปของพระองค์ให้มีพระเนตรสามดวง และที่สำคัญคือพระเนตรที่สามทำไมต้องหลับด้วย พระในถ้ำบอกว่าที่ต้องหลับเพราะเมื่อลืมพระเนตรดวงนี้จะมีไฟพุ่งออกมาทำให้ผมนึกถึงเรื่องฤาษีตาไฟ มันก็น่าคิดนะ แต่อะไรที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างใดอย่างหนึ่ง เอาไว้พิสูจน์ได้ว่าจริงค่อยเชื่อ หรือพิสูจน์ได้ว่าไม่จริงค่อยไม่เชื่อ ภิกษุสูงวัยแสดงท่าทีต่อความเชื่อ ต้องทำใจเป็นกลางไว้ใช่ไหมครับนายรัตนะถาม ถูกแล้วโยม เหมือนที่ภาษิตจีนเขาว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช่ไหมครับ สมภารวัดป่ามะม่วงอ้างภาษิตจีน ก็ไม่เชิงเหมือนเสียทีเดียวแต่ว่าคล้ายๆอย่างนั้นก็คงได้ ท่านศรัทธาติสสะตอบ เงียบกันไปพักหนึ่งท่านพระครูก็ถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับ ตอนออกมายืนที่หน้าถ้ำผมได้ยกมือประนมและตั้งจิตอธิษฐานว่า หากข้าพเจ้ามีบุญบารมี ขอให้ข้าพเจ้าได้พบสิ่งมหัศจรรย์นี้ ที่ประเทศไทยภายใน3 วันหรือ3 เดือนหรือ3 ปีหลวงพ่อว่าผมจะได้ตามที่อธิษฐานหรือไม่ครับ การอธิษฐานน่าจะสำฤทธิ์ผล ต้องขึ้นอยู่กับ สัจจะ หากผู้อธิษฐานมีสัจจะ ก็อธิษฐานขึ้นถึงผมเพิ่งจะรู้จักท่านแต่ผมก็มั่นใจว่าท่านเป็นคนที่มีสัจจะเพราะฉะนั้นผมขอทำนายว่าท่านจะได้พบนารีผลในประเทศของท่านภายใน3 เดือน ท่านศรัทธาติสสะพูดอย่างมั่นใจ ทำไมไม่เป็น3 วันหรือ3 ปีล่ะครับ ทำไมต้อง3 เดือน ภิกษุวัย40ต้องการทราบเหตุผล ก็ผมเป็นศิษย์พระตถาคต พระองค์ทรงสอนให้เดินสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทาผมก็เลยตอบว่า3 เดือนเพราะอยู่ตรงกลางถ้าท่านถามว่าภายใน7 วันหรือ7 เดือนหรือ7 ปี ผมก็จะตอบว่า7 เดือนเพราะอยู่ตรงกลาง คือเหตุผลของภิกษุลังกา นายรัตนะจึงสนับสนุนว่า พระคุณเจ้าคิดเหมือนผมเลยครับ ถ้าให้ผมตอบผมก็จะตอบแบบเดียวกับพระคุณเจ้า และด้วยเหตุผลเดียวกัน แสดงว่าชาวลังกาคิดอะไรเหมือนกันอย่างนั้นใช่ไหม ท่านพระครูเย้า ก็ไม่เชิงหรอกครับพระคุณเจ้า ผมว่าน่าจะเป็นวิธีคิดแบบชาวพุทธมากกว่า คือศาสนาของเราสอนอะไรให้เป็นกลางๆไม่สุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่ง การที่พระพุทธองค์ทรงสอนมัชฌิมาปฏิปทา ก็เพื่อหลีกเลี่ยงทางสุดโต่งสองทาง คือกามสุขาลิกานุโยคกับอัตตกิลมถานุโยค ชาวพุทธก็เลยถือเอาเรื่องนี้มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นายรัตนะอธิบาย รถของนายรัตนะกับรถบัสแล่นมาถึงท่าอากาศยานเมืองโคลัมโบ ในเวลาไล่เลี่ยกัน เพราะการจราจรไม่ติดขัด รถราวิ่งได้สะดวก และมาถึงที่หมายตรงตามกำหนด หลวงพ่อแพรตื่นเองโดยไม่ต้องให้ใครปลุก ท่านรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า หลังจากที่ได้หลับไปงีบใหญ่ๆ กระนั้นก็บอกท่านพระครูว่า ช่วยแปลให้ท่านศรัทธาติสสะด้วยว่าฉันขอโทษที่เสียมารยาทนั่งหลับมาในรถเพราะฉันเหนื่อยประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งฉันฟังภาษาของท่านไม่ออก ไม่เก่งเหมือนเธอนี่ น้ำเสียงมีแววประชดนิดๆผมก็ไม่เก่งอะไรหรอกครับเพียงแต่โชคดีที่ได้เคยเรียนมาไม่เช่นนั้นก็คงพูดไม่ได้เหมือนกัน แต่ภาษาสิงหลเรียนง่ายนะครับ ผมว่าถ้าหลวงพ่อเรียนต้องเก่งกว่าผมอีก เพราะหลวงพ่อเป็นมหาปรริญญาสอบได้ตั้งหลายประโยค ส่วนผมไม่ได้สักประโยคเดียว ท่านพระครูพูดอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน ทำให้หลวงพ่อแพรรู้สึกดีขึ้น หลวงพ่อครับ หลวงพ่อของผมท่านขออภัยที่นั่งหลับมาในรถเพราะท่านเหนื่อย ภิกษุวัย 43 บอกท่านศรัทธาติสสะ ท่านจงใจไม่เอ่ยถึงเรื่องภาษา ไม่เป็นไรครับ ผมเห็นท่านหลับก็ดีใจที่ท่านได้พักผ่อน เมื่อสมภารวัดป่ามะม่วงแปลให้หลวงพ่อแพรฟัง ภิกษุอาวุโสรู้สึกซาบซึ้งในอัธยาศัยไมตรีที่ภิกษุลังกามีต่อท่าน ทั้งยังไม่ถือสาที่ท่านพูดภาษาของเขาไม่ได้ เป็นอันว่าท่านพระครู ทำหน้าที่ล่ามได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เมื่อเข้าไปรอในห้องพักรับรองพิเศษท่านพระครูได้บริจาคปัจจัยให้พระมัคคุเทศก์จำนวน 50,000 บาท เพื่อเป็นทุนการศึกษา ของพระภิกษุชาวไทยที่มาศึกษาในประเทศศรีลังกา หลวงพ่อแพรบริจาค 5,000 บาทเพราะท่านคิดว่าไม่ได้จ่ายอะไรมาก จึงนำติดตัวมาเพียง10,000 เดียว และครึ่งหนึ่งหมดไปกับการซื้อของฝากลูกศิษย์ลูกหา ญาติโยมที่มาด้วยต่างร่วมบริจาคเทกระเป๋า หากก็ได้ไม่มากนักเพราะซื้อของกันเพลินจนเงินแทบไม่เหลือ สินค้าที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของศรีลังกาคืออัญมณีและใบชา สินค้าประเภทแรกนั้นทำให้นักท่องเที่ยวทั้งหลายแทบจะหมดเนื้อหมดตัวเลยทีเดียว พระครูบุญมีคาดไม่ถึงว่าท่านพระครูจะใจบุญใจกุศลถึงปานนี้ ความรู้สึกทางลบที่มีต่อท่านในช่วงแรกๆมาลายไปสิ้น คิดว่าจะตั้งอกตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้สำเร็จสมดังเจตนาของผู้ให้ทุน ผมจะตั้งเป็นกองทุนนะครับหลวงพี่ ภิกษุวัย 40 ปรารภ ท่านพระครูนึกขำที่ถูกเรียกว่าหลวงพี่อย่างสนิทสนม ท่านนึกในใจว่า นี่แหละนะโบราณท่านไว้ว่า มีเงินเขานับเป็นน้อง มีทองเขานับเป็นพี่ ใครไม่มีเงินทองเขาก็ไม่นับเป็นน้องเป็นพี่ ตามแต่ท่านจะเห็นสมควรก็แล้วกัน ตัวผมเรียนมาน้อยจึงอยากสนับสนุนเรื่องการศึกษา สมภารวัดป่ามะม่วงพูดออกตัว เพื่อมิให้ท่านเจ้าคณะจังหวัดรู้สึกท่านข้ามหน้าข้ามตา กระนั้นหลวงพ่อแพรก็รู้สึกจนได้เพราะท่านพูดว่า เธอรวยนะบริจาคมากกว่าฉันตั้ง10 เท่า คนเป็นเจ้าคณะอำเภอบริจาคตั้ง 50,000 ส่วนคนเป็นเจ้าคณะจังหวัดบริจาคแค่ 5,000 ฉันนึกสมเพชตัวเองจริงๆหลวงพ่ออย่าคิดอย่างนั้นเลยครับ ก็อย่างที่ผมบอกกับพระครูบุญมีว่าผมเรียนมาน้อย จึงอยากสนับสนุนเรื่องการศึกษา หลวงพ่อโชคดีกว่าผมที่ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน จึงไม่จำเป็นจะต้องสร้างบุญในเรื่องนี้ ถึงอย่างไร หลวงพ่อก็มีบารมีมากเพราะกำลังสร้างหลวงพ่อโต ราคา20 ล้าน ผมตั้งใจจะไปช่วยเต็มที่รับรองว่าไม่เกิน3 ปีต้องเสร็จ ท่านพูดให้กำลังใจ ฉันก็หวังว่าจะเป็นอย่างเธอพูด ขอบใจที่บอกว่าจะช่วย เธอเป็นคนพูดจริงทำจริงฉันมั่นใจว่าต้องสำเร็จแน่นอน ท่านคุยกันเรื่องอะไร หากไม่เป็นความลับ ผมอยากร่วมวงด้วย ท่านศรัทธาติดสะพูดขึ้น สมภารวัดป่ามะม่วงจึงเล่าเรื่องที่หลวงพ่อแพรจะสร้างพระพุทธรูป ขนาดความสูง20 เมตร ราคา20 ล้านบาท ท่านเลือกเล่าเฉพาะสิ่งที่ควรเล่าเท่านั้น ผมขอเอาใจช่วยนะครับ คนไทยรวยจังที่สามารถสร้างพระพุทธรูปราคาตั้ง20 ล้าน คนลังกาไม่มีเงินมากมายอย่างนั้น รวยอย่างเดียวไม่พอหรอกครับหลวงพ่อต้องมีศรัทธาด้วย คนไทยที่รวยแต่ไม่มีศรัทธาเขาก็ไม่ทำบุญนะครับ แต่จะว่าไปแล้วคนรวยเขาไม่ชอบทำบุญสักเท่าไหร่ คนที่ชอบทำบุญส่วนใหญ่ค่อนข้างยากจน ท่านพระครูพูดตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสังคมไทย ผิดกับคนลังกาไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไรเขาก็ชอบทำบุญกัน ยิ่งคนที่อยู่ในระดับเศรษฐีอย่างโยมรัตนะ ก็ยิ่งชอบทำบุญมาก ทว่าการทำบุญจะออกมาในรูปของการสวดมนต์ถือศีลเจริญภาวนา และสงเคราะห์ช่วยเหลือคนยากจน แต่จะไม่ไปสร้างอะไรให้สิ้นเปลืองเงินทองมากๆอาจเป็นเพราะประเทศของเราค่อนข้างยากจน คนจนมีมากกว่าคนรวย โชคยังดีที่คนรวยส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ ถึงอย่างไร เงินก็สำคัญ เพราะนั่นหมายถึงอำนาจในการต่อรอง จริงไหมโยม ท่านถามนายรัตนะ จริงครับพระคุณเจ้า ที่ชาวพุทธมีอำนาจในการบริหารประเทศเพราะรวยกว่าพวกทมิฬ ถึงกระนั้นก็ยังต้องคอยระมัดระวัง เพราะพวกทมิฬจ้องจะทำลายล้างพระพุทธศาสนาให้หมดไปจากศรีลังกา ไม่รู้ว่าทำไมถึงจงเกลียดจงชังพวกเรานัก นายรัตนะพูดยิ้มยิ้ม ไม่ได้รู้สึกเครียดแค้นชิงชังพวกทมิฬแต่อย่างใด คงจะเป็นคู่เวรกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนกระมัง ท่านพระครูลงความเห็น ผมก็คิดอย่างนั้น ถ้าไม่มีเหตุผลจะเกิดได้อย่างไร แต่ชาวพุทธเราไม่จองเวรนะครับ เพราะเรายึดมั่นในคำสอนอันเป็นสัจธรรมที่ว่า เวรจะสิ้นสุดก็ต้องหยุดจองเวร ทุกวันนี้เราก็เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวไม่เคยเป็นฝ่ายรุก เสียงประกาศให้ผู้โดยสารไปขึ้นเครื่อง คณะเดินทางทั้งพระและคฤหัสถ์จึงอำลาท่านศรัทธาติสสะ กับพระมกุเทศ5รูปรวมทั้งนายรัตนะ จากนั้นจึงเดินทางไปขึ้นเครื่อง ท่านศรัทธาติสสะ กลับรถของนายรัตนะ ส่วนพระมกุเทศ กลับรถบัส พระนักศึกษา5รูปรู้สึกอบอุ่นใจที่ท่านพระครูเป็นผู้ริเริ่มตั้งกองทุนการศึกษาให้ พวกตนจะได้ตั้งอกตั้งใจเรียนโดยไม่ต้องกังวลว่าจะขัดสนด้านปัจจัย สมภารวัดป่ามะม่วงท่านช่างมีน้ำใจงดงามเหลือเกิน